สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะเรียกได้ว่า ยังไงล่ะพี่หลิงก็ไปออกข่าวบันเทิงของฮ่องกงเรียบร้อยโรงเรียนฮ่องกงนะคะ เรียกได้ว่า แฟนมีตครั้งที่2ที่ฮ่องกงครั้งนี้ เป็นการยิ่งจุดกระแสให้พี่หลิงได้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้น ในตลาดฮ่องกงนะนั่นเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งนะก็ต้องยกความดีให้กับเหล่าแฟนๆที่ไปขอคลิปอาซาวงทวินอะแล้วมาเปิดในแฟนมีตอะเพราะว่าวงทวินอาเจียวอาซาเนี่ยนับได้ว่าเป็นตำนานไปแล้วของวงการบันเทิงฮ่องกงนะใช่ไหมคราวนี้ ครั้งแรกที่น้องไปจัดฮ่องกงก็ว่าเป็นการเปิดตัวอย่างสวยงามแล้วพอมาครั้งที่2เริ่มมีบุคคลชื่อดังในวงการบันเทิงฮ่องกงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยกับงานแฟนมีตอะคุณคิดว่าไงล่ะ คิดว่าตลาดพี่หลิงเปิดเข้าไปอีกระดับหนึ่งในฮ่องกงแล้วนะและฮ่องกงอ่ะเป็นแดนถิ่นกำเนิดของพี่หลิงใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่หลิงก็จะต้องภูมิใจเป็นพิเศษแน่นอนอ่ะแน่นอนนะเรามาดูกันว่าข่าวบันเทิงฮ่องกงเขาลงข่าวพี่หลิงเอาไว้ว่ายังไงบ้าง นะคะคุณเข้าใจป่ะอยากให้เห็นความสำคัญตรงนี้เพราะว่าข่าวฮ่องกงอ่ะบันเทิงฮ่องกงอ่ะเขาถือว่าเขาเคยเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียนะวงการบันเทิงฮ่องกงถ้าใครเกิดทันนะมาดูกันว่าเขาพูดกับพี่หลิงว่ายังไงนะคะสื่อฮ่องกงได้รายงานข่าวเกี่ยวกับหลิงหลิงควองควองหลิงหลิงลูกครึ่งลูกอะไรล่ะควองหลิงหลิงเอาใหม่ควองหลิงหลิงลูกครึ่งฮ่องกงไทย ได้รับความนิยมจากละคร GL ในเรื่อง The Secret of Us และมีผู้ติดตาม IG ของหลิงหลิง 2 ล้านคนณขณะที่เขาเขียนข่าวอะลงข่าวยังเกือบ2ล้านนะแต่วันนี้ที่เอทำคลิปคือทะลุไปแล้วเรียบร้อยนะคะหลิงหลิงและ คู่หูของหลิงหลิงคือออมในละครได้กลายเป็นคู่จิ้นยอดนิยมหลิงออมทั้งคู่จัดงานหลิงออม fan meeting in ฮ่องกง 2025 ที่ฮ่องกงเมื่อวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมา ควองหลิงหลิงเรียกได้ว่า กลับบ้านอย่างรุ่งโรจน์เลยก็ว่าได้ บัตรแฟนมีตจำหน่ายหมดอย่างรวดเร็ว และได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆ เป็นจำนวนมาก นอกจากจะร้องเพลง The Sea and the Sky ของวง Beyond แล้ว หลิงหลิงยังร้องเพลง APT ของโรเซ่และบรูโนมาสอีกด้วย ซึ่งแฟนๆ ล้วนตื่นเต้นมากๆ FC ของหลิงหลิงควงมีน้ำใจและ ได้ดำเนินการติดต่ออาซาแห่งวงทวินเป็นพิเศษเลย เพื่อขอถ่ายทำในระหว่างการ จัดงานแฟนมีตครั้งนี้นะคะ ก็จะมีคลิปของอาซาได้ออกอากาศในงานแฟนมีตด้วย เรียกได้ว่าเป็นผลงานของเหล่า FC ของพี่หลิงที่จัดให้กับพี่หลิงเป็นเซอร์ไพรส์โชว์นะคะ อาซาในคลิปบอกว่า สวัสดีหลิงหลิง แฟนๆของหลิงหลิงน่ารักมากเลยอ่ะ พวกเขาส่งคลิปที่หลิงหลิงร้องเพลง ของฉันมาให้ฉันเสมอเลยนะ ตัวอาซาเองดีใจมากๆเลยอ่ะที่รู้ว่าหลิงหลิงชอบภาพยนตร์ที่อาซาเล่นเรื่องนี้ นะคะ และดังนั้นในปีนี้ฉันอาซาก็ยินดีเป็นอย่างมากที่ได้เป็นเพื่อนออนไลน์กับหลิงหลิงนะ ฉันจะขอติดตามหลิงหลิงตลอดไป และหวังว่าหลิงหลิงจะทำงานหนักต่อไป เหมือนจินต้าซีนางเอกในหนังเรื่องนี้ด้วย ให้หลิงหลิงสร้างผลงานที่ดีและถ่ายทำภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยมให้ยิ่งขึ้นไปอีก ฉันจะยังคงสนับสนุนหลิงหลิงควงต่อไป นะคะ ด้วยเหตุนี้ควงหลิงหลิงก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเช่นเดียวกัน เมื่อเห็นคลิปนี้แล้วหลิงหลิงเองก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ในภาษากวางตุ้งหลิงหลิงพูดว่าขอคลิปนี้ได้ไหมคะ Exhibitor ขอให้หลิงหลิงทำคลิปมอบกลับให้อาซา หลิงหลิงก็บอกแค่ว่าขอแค่คลิปก็พอค่ะ ขอบคุณมาก แฟนๆหลายคนร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จในการไล่ตามดวงดาวหรือไล่ตามไอดอลของหลิงหลิง จบข่าวค่ะ เป็นไงคะ คือแฟนๆชาวจีนหลายคนน่ะ ถ้าติดตามช่องเอมาตั้งแต่ต้นก็คือแฟนๆชาวจีนเนาะก็จะมาคอยอยู่ใต้ตึกเตย เขาเรียกว่าเป็นทัวร์ไล่ล่าไอดอลนะคะ มาไทยไม่ได้มาเที่ยววัดพระแก้วไม่ได้มาเที่ยวเชียงใหม่ไม่ได้มาเที่ยวภูเก็ต จุดประสงค์คือมาตึกเตยเพื่อมาเฝ้าดูหลิงหลิงควงกับน้องออมนะคะ เขาบอกว่าเป็นทัวร์ไล่ล่าไอดอลนะคะ ไล่ล่าดวงดาวนะคะ คราวนี้กลับกลายเป็นว่าพี่หลิงอะ ไล่ล่าไอดอลของพี่หลิงเหมือนกัน ไล่ล่าดวงดาวของพี่หลิงก็คือไล่ล่าอาซานั่นเอง นะคะ ตามล่าหาอาซาประมาณนั้น ซึ่ง พี่หลิงชอบใช่ไหมชอบเรื่องนี้ชอบอาซา ใครจำวงทวินได้คะจริงๆอ่ะถ้าให้เอมองอ่ะพี่หลิงกับหน้าเหมือนอาเจียวมากกว่านะแต่อาเจียวอ่ะไปเสียชื่อตอนนั้นที่มีคลิปหลุดกับเอดิสันเฉินน่ะ หลุดแบบจางปางเลยอ่ะแบบโอ้โหก็เลย ไม่รู้ตอนนี้ยังอยู่วงการไหม นะพี่หลิงอ่ะค่อนข้างจะหน้าคมไปเหมือนทางอาเจียวมากกว่าแต่หลายคนบอกพี่หลิงเหมือนอาซา เหมือนอาจจะเหมือนตรงนิสัยหรือเปล่าอันนี้เอไม่รู้เพราะอาซาก็ดูนิสัยดีเนาะก็คงนิสัยดีแหละพี่หลิงถึงได้ชอบแล้วเอาเป็นไอดอล นะคะก็ ข่าวนี้เอชอบประโยคไหนหรอ ชอบประโยคที่ว่าเขาบอกว่าควงหลิงหลิงได้ว่ากลับมาฮ่องกงคราวนี้ฮ่องกงอะไรล่ะเอโอ๊ยกลับมาฮ่องกงครั้งนี้กลับบ้านอย่างรุ่งโรจน์เขาเรียกว่าอย่างนี้เขาใช้คำว่ากลับบ้านอย่างรุ่งโรจน์ นะก็จริงอ่ะจริงไหมก็จริงอ่ะ คุณขึ้นข่าวฮ่องกงอย่างเงี้ยนะแล้วยิ่งอาซามาบอกพี่หลิงอะไอดอลมาบอกว่าฉันเตรียมดูภาพยนตร์ของเธออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ก็ยิ่งจุดไฟฝันให้พี่หลิงสิคะนะก็เลยพูดไปเลยใช่ไหมอ๋อแต่อันนั้น ที่พี่หลิงให้สัมภาษณ์ว่าปีนี้อยากจะ ไปลองวงการภาพยนตร์ที่ฮ่องกงใช่ไหมอันนั้นพูดก่อนขึ้นแฟนมีตมั้ง นะคะน่าจะยังไม่มีคลิปของอาซาแต่อาซาพูดขึ้นมาก็คือพี่หลิงอะทยอยเปิดมาหลายครั้งแล้วหนึ่งพี่หลิงเปิดอะไรบ้างหนึ่งอยากเป็นซอฟต์พาวเวอร์กฎของซอฟต์พาวเวอร์คือคุณต้องสร้างชื่อเสียงให้ประเทศให้โด่งดังไปไกลทั่วโลกใช่ไหมพี่หลิงอยากเป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็ต้อง go inter อย่างเดียวแล้วค่ะใช่ไหมอยากเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็พี่หลิงก็นะเกิดที่ฮ่องกงอ่ะก็คงดูหนังฮ่องกงมาตั้งแต่เด็กอ่ะใช่ไหมช่วงยุคทองของฮ่องกงพี่หลิงก็คงผ่านมานะถึงแม้จะเป็นช่วงกลางๆปลายๆแล้วอะไรก็ตามเหอะน่าจะปลายๆนะถ้าพี่หลิงเกิดปลายมะพี่หลิงเกิด3เท่าไหร่ พี่หลิงเกิด253ล่ะก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงปลายแล้วเหมือนกันนะปลายและปลายยุคทองของฮ่องกงแต่ก็คงทันละค่ะแต่ยังไงคุณก็รู้ว่าไอ้หนังฮ่องกงอ่ะมันตัดอะไรมันตัดต่อมันถ่ายทำอะไรมันตัดเนื้อเรื่องอะไรมันลำดับเรื่องดีนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดังเป็นพลุแตกไปทั่วเอเชียเพราะโดนหนังเกาหลีขึ้นมาแซงแต่คนฮ่องกงก็ยังดูหนังฮ่องกงอยู่และพี่หลิงก็คงนะ เอเชื่อว่าบ้านพี่หลิงก็ยังดูหนังฮ่องกงอยู่เพราะคุณพ่อเป็นคนฮ่องกงนี่ค่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะพี่หลิงก็ อาจจะเป็นไปได้ไหมอย่างนี้อันนี้เอคิดเองส่วนตัวนะฉันน่ะดังเป็นพลุแตกในไทยแล้วใช่ไหมประเทศไทยคือฉันแจ้งเกิดได้เรียบร้อยอาจจะสานฝันคุณแม่สำเร็จแล้วหรือเปล่าไม่รู้คราวนี้ฉันอยากจะไปปรากฏอยู่บนจอของทางฮ่องกงเขาบ้างจะได้สานฝันคุณพ่ออะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้แหละเอาจริงนะได้ก็ดีนะถ้าให้มองอ่ะครอบครัวพี่หลิงคุณพ่อคุณแม่ก็คงแบบได้ก็ดีแต่ก็ยังไงก็ได้ก็คือแล้วแต่หลิงหลิงอ่ะแล้วแต่หลิงชอบเลยให้เอเดาอ่ะพี่หลิงก็คงอยากจะทำอย่างนี้แหละก็คือพี่หลิงอ่ะเป็นคนสองประเทศทั้งไทยทั้งฮ่องกงคือไทยแจ้งเกิดไปแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นฮ่องกงเป็นอะไรที่พลาดไม่ได้ก็คงอยากจะไปแบบอยากจะลองดูอะไรอย่างเงี้ย นะก็ลองได้ไหมลองได้ค่ะพี่หลิงไปเลยไม่ได้ไล่ ไล่ล่าตามฝันนะคะ คนเรามีชีวิตอยู่ก็ต้องมีความฝันแล้วก็ต้องไล่ล่าด้วยนะอย่าปล่อยให้ฝันมันลอยแอ้งแม้งเนี่ยพี่หลิงกำลังทำให้ดูเป็นตัวอย่างเห็นไหมเรารักใครเราชอบใครเราสามารถดูพฤติกรรมของไอดอลที่เราชอบแล้วก็มาเลียนแบบได้ก็จับแต่จุดดีๆของเขามาเลียนแบบเนี่ยพี่หลิงมีฝันแล้วฝันมันเป็นจริงก็ทำไปเรื่อยๆอ่ะได้ก็ดีนะคะไม่ได้ก็ยังดีที่ได้ทำแล้วใช่ไหมแต่พอตอนนี้ฝันที่หนึ่งมันสำเร็จแล้วก็ไปถึงฝันที่สอง งานนี้นะถ้าน้องหลิงจะไปฮ่องกงจริงๆใช่ป่ะที่เห็นว่า ใกล้เคียงที่สุดที่พอจะเอามาเป็น case study ได้นะ ก็คงหนีไม่พ้นคุณปอยตรีชฎาที่ไปโลดแล่นในวงการบันเทิงฮ่องกงอันนี้เอไปหามาจากสัมภาษณ์เก่าๆของคุณปอยตรีชฎานะประมาณปี 2558 ปี 58 อันนี้ปี 68 10 ปีที่แล้วเร็วอ่ะ โอ้เวลาผ่านไปเร็วเนอะคือคุณปอยไปโลดแล่นในวงการบันเทิงฮ่องกงตอนนั้น10 ปีมาแล้วนะ10 ปีก่อนฟังดูเหมือนนานเพราะฉะนั้นณบัดนี้คาดว่าค่าตัวมันจะต้องอัพเพิ่มมาแต่ก็ไม่แน่นะพอหลังโควิดอะไรก็ไม่เหมือนเดิมไอ้ที่เราว่าทุกอย่างมันจะต้องค่าเงินเพิ่มขึ้นรายได้มากขึ้นอะไรพอหลังโควิดมันก็ไม่เหมือนเดิมนะก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่เราเอามาเป็น case study ได้มาดูคำสัมภาษณ์ของน้องปอยกันหน่อยมะน้องปอยนะคะตอนที่ไปรับงานที่ฮ่องกงอะนะว่าน้องปอยรายได้การทำงานวิธีการทำงานยังไงอะไรยังไงนะคะก็คือน้องปอยบอกว่า น้องปอยอ่ะได้ไปเซ็นสัญญาอยู่ในสังกัดบริษัทหนึ่งที่ฮ่องกงนะคะแล้วเขาก็ป้อนงานป้อนอะไรให้น้องปอยเยอะแยะมากมายเนาะไม่ว่าจะเป็นงานโฆษณา นะคะงานภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยมีติดต่อเข้ามานะคะแล้วก็บินไปบินกลับไม่ได้ว่าจะอยู่ที่ฮ่องกงสักทีเดียวบางทีก็บินไปจีนบางทีก็บินฮ่องกงบางทีก็บินไทยบินไปบินมาบินให้วุ่นเลยเหมือนชีวิตของน้องหลิงน้องออมตอนนี้แต่น่าจะถี่กว่าอีกนะ คุณปอยบอกว่าตอนนี้ตอนที่คุณปอยไป ผลงานที่ฮ่องกงเนี่ยชีวิตประจำวันของปอยก็เป็นแบบนี้แล้วค่ะบินตลอดนะ2 วันอยู่ไทย2 วันไปจีนนะคะ น้องปอยก็เลยบอกว่ามีงานต่อเนื่องอย่างนี้แสดงว่าเราก็คงทำเอาไว้ดีแสดงว่ามันไม่ใช่เฉพาะผลงานเป็นอย่างเดียวนะคะสังกัดที่ปอยเซ็นสัญญาค่อนข้างเป็นบริษัท ที่มีศักยภาพมากๆในการทำ production แล้วก็มีการทำ PR ปอยคิดว่าเรื่องศักยภาพในบริษัทที่ปอยเซ็นสัญญาดีมากๆด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะปอยเซ็นสัญญากับฮ่องกงซึ่งฮ่องกงกับจีนต่างกันค่ะฮ่องกงจะ production ค่อนข้าง worldwide เลยนะคะ international มากๆมาต่อคำถามที่ว่าทำงานฮ่องกง1ปีมีรายได้ทะลุ40 ล้านบาท ไม่ปฏิเสธ ว่าอัพค่าตัวเพิ่ม กับคำถามนี้น้องปอยบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน ปอยไม่ได้นับเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีเวลาใช้เงินเลยจริงๆ ปอยไม่กดดันกับกระแสคาดหวังค่ะ ปอยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เป็นเหมือนเป้าหมายในชีวิตปอยมากกว่า ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปอยทำปอยรู้สึกว่าปอยตั้งใจมากๆ ในทุกๆก้าวเดินในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นใน part ธุรกิจในเมืองไทย แล้วก็ใน part การแสดงในต่างประเทศค่ะ ส่วนเรื่องค่าตัวที่บอกว่าเทียบเท่าซุปตาร์ดังๆ จริงๆแล้วปอยก็มีค่าตัวของปอยนะ อย่างที่บอกนะคะว่าสังกัดที่ฮ่องกงจะเป็นคนดูแลในเรื่องของ budget ตามความเหมาะสมค่ะ เพราะว่าทุกๆงานที่ปอยไปออกเนี่ย หรือว่าที่ได้ร่วมงาน ปอยจะทำการบ้าน แล้วก็ทำทุกอย่างให้เต็มที่ ให้เขาได้คืนกลับมาเป็นร้อยเท่าพันเท่าค่ะ เรื่องค่าตัวปอยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าปอยมีสังกัดด้วยนะคะ เพราะว่าปอยจะต้องมีต้นทุนในการออกงานหลายๆอย่างเลยค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นปอยจะเป็นคนค่อนข้างทำการบ้าน แล้วก็ค่อนข้างศึกษางานก่อนทุกงานที่จะต้องร่วมงานค่ะ คำถามว่าอัพค่าตัวเพิ่มไหม ปอยก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะ มันก็คงเป็นความจริง แต่ถามว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำออกไป ปอยค่อนข้าง ทุกคนจะเห็นเลยว่าปอยเต็มที่ในการทำงานมากๆ ไม่ใช่แค่การแต่งตัวอย่างเดียว การเตรียมสคริปต์ทุกสิ่งทุกอย่างปอยตั้งใจมากๆ ดังนั้นในสิ่งที่ปอยทำ ปอยเชื่อว่าเจ้าของงานเขาต้องรู้ ว่าสิ่งที่เขาใช้เรานั้นต้องคุ้มทุนที่เขาทำลงไป ซึ่งปอยเองก็ตอบแทนให้อย่างเต็มที่ค่ะ สำหรับคำถามที่ว่าเซ็นสัญญาฮ่องกง 5 ปีงานรุมเพียบ ไม่มีเวลาเล่นละครที่เมืองไทย นอกจากงานที่ใช้เวลาไม่นาน น้องปอยตอบว่า ก็ปีนี้มี2เรื่องนะคะ แต่ช่วงโปรโมทจะเป็นช่วงเดือนสิงหา แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังจะต้องถ่ายทำ นะ ส่วนงานในเมืองไทยปอยรับได้เฉพาะงานแบบ เป็นพรีเซนเตอร์ เป็นงานถ่ายแบบ magazine อะไรที่เป็นงานต้องทำแล้วระยะยาวอย่างละคร ที่ต้องใช้คิว 3 เดือน หรือว่าภาพยนตร์อย่างเนี้ยปอยทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าทุกคนก็เห็นแล้วว่าปอยบินไปบินมาตลอด นะ มีกระแสละครว่าจะติดต่อให้เล่นซิทคอมก็จริงนะคะ แต่ว่าคิวไม่ได้จริงๆ เพราะว่าทุกบทที่ส่งมาดีหมดเลยค่ะ ตอนนี้ปอยเซ็นสัญญากับที่ฮ่องกงเอาไว้ 5 ปี นี่ก็ผ่านไปแล้วปีหนึ่ง ก็ภาวนาอย่าให้ว่างเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็มีโฆษณาที่เมืองไทย มีพรีเซนเตอร์อีกประมาณ 4 ตัวที่เห็นในทีวี ก็อย่าเพิ่งเบื่อหน้าปอยนะ ในเมืองไทยส่วนใหญ่จะเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาทางทีวีมากกว่าค่ะ คือส่วนใหญ่แล้วถ้าสั้นๆนะปอยทำได้ เพราะว่าปอยก็ต้องให้เกียรติทางฮ่องกง เพราะว่าปอยเซ็นสัญญากับเขาไป ถ้าสมมุติว่าปอยไม่ให้ความร่วมมือ อาจจะโดนในเรื่องของข้อพันธสัญญาได้ด้วยค่ะ จริงๆแล้วกระบวนการของเขาจะเป็นกระบวนการปกติอยู่แล้วค่ะ เป็นการดูแลภาพลักษณ์ เพราะว่าการที่ปอยไปเซ็นสัญญากับเขาเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเราเป็นหนึ่งในสังกัดเขา แล้วก็เป็นคนที่จะต้องทำรายได้ให้กับค่ายสังกัดเขาค่ะ ภาพลักษณ์ไม่ดีจะส่งผลในเรื่องของสิ่งที่เขาคาดหวังกับตัวเราได้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาดีใจนะคะ ในเรื่องตัวเงินน่ะเขาไม่ค่อยซีเรียส เขาซีเรียสในเรื่องภาพลักษณ์มากกว่า ซึ่งอันนี้ทำให้ปอยรู้สึกว่าฮ่องกงเป็นบริษัทที่ค่อนข้างดี แล้วก็ให้ความใส่ใจในเรื่องของภาพลักษณ์ค่ะ ถือว่าเป็นช่วงงานชุกในชีวิตก็เลยโอเคค่ะ สำหรับคำถามที่ว่า เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์กับหวานใจนะตอนนั้นนะ ซึ่งไม่ใช่สามีคนปัจจุบันของน้องปอยนะคะ ซึ่งน้องปอยยังไม่พร้อมเปิดตัวอ้างต้นสังกัดห่วงภาพลักษณ์ อะไรนะคะ น้องปอยบอกว่าอะไรนะคะ หนุ่มเหรอ ก็แค่ไปดูคอนโดเฉยๆค่ะ เป็นเพื่อนกัน แต่ก็มีคนไทยไปด้วยค่ะ ไปหลายคน ความสัมพันธ์ก็เรื่อยๆนะคะ เขาคงไม่มาอยู่เมืองไทยหรอกค่ะ ส่วนแหวนเพชรก็ยังใส่ติดตัวกลัวหายเหมือนกัน แต่ยังไม่ใช่แหวนมั่นนะคะ ยังไม่พร้อมเปิดตัวค่ะ วันวาเลนไทน์ลงรูปโจเหวินฟ้ามาลง โจเหวินฟ้าเขาร่วมงานกับปอยค่ะ เขาก็เป็นพี่ที่ร่วมงานด้วยกันแค่นั้นเอง วาเลนไทน์ไม่มีอะไร ช่วงนี้ดาราเปิดตัวกันเยอะ ปอยไม่อยากแบบเป็นเทรนด์แบบนั้นก็เลยยังไม่อยากเปิดตัวค่ะ ไม่เกี่ยวว่าไม่อยากให้หนุ่มไทยอกหักนะคะ ปอยคิดว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ปอยไม่อยากปิดบัง แต่ก็มีหลายๆเรื่อง ตอนนี้ก็คุยแค่คนเดียว ไม่รู้จะเรียกว่าคนพิเศษได้ไหมเหมือนกันค่ะ พูดเรื่องนี้แล้วร้อนเนาะ ปอยอยากให้เรื่อยๆอะค่ะ ปอยก็ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นหรือว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะว่าเราอยู่ในวงการ ปอยก็เริ่มรู้ในสิ่งที่ควรจะต้องพูดออกไป เพราะว่าสิ่งที่เราพูดออกไป มันกระทบความสัมพันธ์แน่นอน เพราะว่าคนจีนอ่านข่าวไทยแน่นอน ทุกวันนี้ข่าวปอยที่ไทยเขาก็เอาไปแปลเป็นภาษาจีนด้วยนะคะ เป็นไงคะ คือที่ต้องเอามาอ่านให้ยาวๆอย่างเนี้ย เพราะว่าทุกช็อตทุกคำสัมภาษณ์ของคุณปอยอ่ะ มันเป็นจะบอกว่าเอาเป็นแนวทางของพี่หลิงได้เลยนะ ที่พี่หลิงจะไปโกอินเตอร์ฮ่องกงอ่ะ เอว่าไม่แตกต่างจากคุณปอยเท่าไหร่ ถัดมาคือมีข่าวว่า ของคุณปอยเนี่ยค่าตัวออกอีเวนท์ที่ฮ่องกงสูงถึงหลักล้านบาทต่องาน นะคะมาดูกันหน่อยเขาบอกว่าหลังจากไปโกอินเตอร์เซ็นสัญญาและทำงานที่ฮ่องกงมีกระแสข่าวออกมาว่าค่าตัวออกงานอีเวนท์ที่ฮ่องกงของปอยตรีชฎาสูงถึงหลักล้านบาทต่องานนะ น้องปอยบอกว่าค่าตัวที่ฮ่องกงทางบริษัทปอยเป็นคนดูแลทั้งหมดค่ะ ว่าความจริงทุกงานที่ปอยไป เราทำงานแล้วก็มีการวางแผนกันอย่างเต็มที่ การวางแผนก่อนไปทำงานจริง1วันเต็ม มันมีขั้นตอนเยอะกว่าที่ไทย สำหรับคำถามค่าตัวสูงถึง7หลักไหม มีถึงนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ ปอยไม่ชัวร์ ส่วนเรื่องคนรู้ใจเวลาเราน้อยลง เพราะว่าเราทำงานเยอะ และช่วงนี้ปอยไม่ค่อยได้ตอบคำถามเรื่องพวกนี้เลย ถามว่ามีเข้ามาจีบไหมไม่แน่ใจ ช่วงนี้ไม่มีมั้ง นะ ก็ เรียกได้ว่าแน่นอนค่ะ พอไปโกอินเตอร์แล้ว ค่าตัวอะไรมันอาจจะนะ ถ้า เอเข้าใจว่า อย่างของน้องปอยถ้าดูอันนี้ก็คือเซ็นสัญญาไว้5ปี อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ เอว่ามีทางบริษัทฮ่องกงอ่ะมาติดต่อขอเซ็นสัญญากับ ทางช่อง3เกี่ยวกับเรื่องของน้องหลิงแล้วล่ะ น้องหลิงถึงได้เริ่มเปรยๆช่วงนี้ค่อนข้างบ่อยนะคะว่า ในปี25เนี่ยอยากจะไปถ่ายภาพยนตร์ที่ฮ่องกง แต่อาจจะไม่แน่ใจว่าเซ็นสัญญาเป็นเรื่องต่อเรื่องหรือว่าจะเป็นรายปีเหมือนน้องปอยไหมเพราะว่าน้องปอยที่เมืองไทยไม่ได้มีต้นสังกัดอะไรนี่คะใช่ไหมอันนี้เอไม่แน่ใจแต่เข้าใจว่าอย่างนั้น แต่ของน้องหลิงยังอยู่ภายใต้สังกัดของช่อง3แต่ไม่แน่ใจว่าสัญญาอยู่กี่ปีนะคะก็วางใจอยู่อย่างหนึ่งว่าเดี๋ยวคุณดิวคงจัดการให้พี่หลิงแหละ ก็คงจะเลือกบริษัทที่ฮ่องกงที่มันใช้ได้นะ เอว่านะ ถ้าได้บริษัทเดียวกับน้องปอยก็น้องปอยบอกว่าดีก็ว่าดีป่ะเพราะว่าคุณต้องรู้นะน้องปอยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถเอาเป็นแบบอย่างได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทัศนคติการวางตัวการให้สัมภาษณ์ นะคะ การดูแลรูปร่างหน้าตาคือ คุณรู้ไหมดูดูไปดูดูมาพฤติกรรมของพี่หลิงกับน้องปอยเหมือนกันเลยนะอะไรพี่หลิงยังอายุน้อยกว่าน้องปอยทำไมเรียกน้องปอยพี่หลิงมันติดปากไปแล้วว่าคุณนะขออภัยเหอะอย่าไปซีเรียสกับเอเลยเอก็พูดโป้ยโป้ยโป้ยไปนะ คุณปอยอายุน้อยอายุมากกว่าพี่หลิงแต่ทำไมเรียกพี่หลิงกับน้องปอย คือพี่หลิงมันติดปากไปแล้วอะพี่หลิงน้องออมส่วนน้องปอยเขาชอบเรียกตัวมีอยู่ช่วงหนึ่งก็เรียกกันว่าน้องปอยน้องปอยเนอะ ขออนุญาตแล้วกันนะอย่าถือสากันเลย ก็อ่ะสรุปยังไง คือจากน้องปอยที่สรุปมาได้คือเซ็นสัญญากับทางฮ่องกง5ปีนะคะฟันรายได้ไป40ล้าน นะ ส่วนค่าตัวในการออกอีเวนต์แต่ละงานคือหลักล้านบาท up คือโกอินเตอร์โดยแท้ true นะคะแล้วคุณปอยก็เล่นพิลาทิส แล้วก็ ค่อนข้างถ้าไม่ได้ไปออกงานอีเวนต์อะไรก็แต่งตัวค่อนข้างไม่ได้แต่งหน้าบางมากแต่งเหมือนไม่ได้แต่งคือแต่งนะแต่เหมือนไม่ได้แต่งคือแต่งธรรมชาติเอว่าสไตล์พี่หลิงเลยคือคุณก็ต้องเข้าใจนะคุณปอยเขารสนิยมดีอะยิ่งพอไปฮ่องกงไปใช้ชีวิตอยู่ฮ่องกงเขาเรียนรู้ คุณคนฮ่องกงสาวฮ่องกงแต่งตัวเก่งจะตายแล้วเดินทันสมัยไม่ล้าไม่แบบ ไม่เชยอ่ะแล้วก็เฉี่ยวคล่องแคล่วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณปอยคงได้ตรงนี้มาคือคุณปอยแต่ไหนแต่เดิมก็ดีอยู่แล้วนะในเรื่องของ taste รสนิยมพอไปฮ่องกงคราวนี้ก็ยิ่งไปกันใหญ่ค่ะแล้วเพื่อนในวงสังคมเคยฟังคุณปอยสัมภาษณ์คือเพื่อนจะเป็นแบบออกแนวมหาเศรษฐีของฮ่องกงคือคุณเข้าใจนะถ้าน้องปอยหรือแม้กระทั่งพี่หลิงได้มีโอกาสไปโบยบินในฮ่องกงแล้วอะแน่นอนค่ะแต่ละงานอีเวนท์ที่เซเลบพวกเนี้ยน้องหลิงน้องออม แล้วก็น้องปอยต้องไปเนี่ยมันจะออกเป็นแบบว่ามีแต่คล้ายๆแบบพวกไฮโซแล้วไฮโซของฮ่องกงคือไฮโซจริงๆอะแล้วแต่งตัวแบบ คือเขามีรสนิยมอะคุณคือเขาเหมือนคนฝรั่งในร่างคนเอเชียคุณเข้าใจป่ะ เขาเหมือนฝรั่งในร่างคนเอเชีย นะ แล้วน้องปอยเคยให้สัมภาษณ์ว่าแต่ก่อนก็ใช้แบรนด์เนมเยอะแยะมากมายเลยคราวนี้มีโอกาสได้คุยกับเพื่อนที่เป็นแบบ ประมาณว่ามหาเศรษฐีอะที่ฮ่องกงอะเพื่อนกับหิ้วแค่ถุงผ้า คือน้องปอยแบบหลังจากนั้นไม่กล้าใช้แบรนด์เนมอีกเลยอะคือขนาดเขารวยอะเขาใช้แค่ถุงผ้าแต่เราอะรวยยังไม่ถึงเศษเสี้ยวเขาแต่เราใช้แบรนด์เนมราคาหลักแสนหลักล้านอะไรอย่างเงี้ยคือมันใช้ไม่ลงอะคุณคือแบบ อายแทนอายตัวเองอะคือเรามีเพื่อนที่แบบเขาเป็นมหาเศรษฐีเรารู้แต่เขาแบบแต่งตัวปลอมๆมากเอเคยเห็นจริงๆนะ คือเป็นเศรษฐีชาวฮ่องกงคุณคิดว่าไงอ่ะเขาเป็นเพื่อนบ้านของหลิวเต๋อหัวคุณ แล้วเขามีกิจการเขาทำทางด่วนของฮ่องกงอ่ะเอเคยเห็นในวงสังคมการทำงานของเออ่ะเขาแต่งตัวแบบดูไม่ออกอ่ะคือคุณเข้าใจป่ะคนที่รวยจริงๆนะเขาจะยิ่งกลัวที่จะให้คนรู้ว่าเขารวยอ่ะเขากลัวถูกลักพาตัวจริงๆนะคุณก็ไม่ใช่ว่าจะปิดบังอะไรหรอกแล้วเขาก็ชอบสไตล์อย่างนี้ด้วยคือรวยอ่ะก็รวยอยู่แล้วมันรู้อยู่ในใจรู้โดยตัวเองไม่จำเป็นต้องประกาศป่าวก้องว่าฉันรวยนะคือเข้าใจว่าคนรวยจริงเขาจะไม่โชว์ว่ารวยแต่คนไม่รวยจริงก็จะชอบอวดคือคนเรามันชอบอวดในสิ่งตรงข้ามอ่ะสิ่งที่ตัวเองไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งคนมหาเศรษฐีเขากลัวจะตายให้ใครรู้ว่าเขารวยกลัวโดนลักพาตัว โอ๊ยไปกันใหญ่คือให้เรียนรู้คร่าวๆได้เลยนะกับ สไตล์การทำงานของฮ่องกงว่ายังไงอะไรเป็นการเตรียมตัวเตรียมใจของเรา FC ส่วนหนึ่งด้วยพี่หลิงไปแน่นอนค่ะไปแน่นอนพี่หลิงก็ตั้งเป้าไว้แล้วว่าปี25นะคะแล้วก็นั่นล่ะ มันคือช่อง3เขาก็รู้เขาเริ่มวางแผนปูทางอะไรไว้หลายๆอย่างแล้วอะจะมีใช่ไหม GL คู่ใหม่ก็มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเขาปูทางไว้หลายอย่างแล้ว ต่อไปถ้าพี่หลิงไปจริงก็อาจจะบินเหมือนน้องปอยนี่แหละค่ะบินไปบินมาต่อไปเมืองไทยอาจจะได้แค่ถ่ายโฆษณากรุบกริบออกอีเวนต์กรุบกรับอะไรอะเอนะคะก็ต้องทำใจนะมันเป็นอย่างนี้ละค่ะ นะไม่ต้องดราม่าไม่ต้องว่าใครทั้งนั้นมันเป็นเรื่องปกติของวงการบันเทิงนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าน้องออมจะเสียใจอะไรหรอกน้องออมก็มีโอกาสน้องออมไปฟิกภาษาจีนให้ปังๆเลย นะ ให้ปังๆเลยแล้วก็ ยังไงอะคือตอนนี้เอาพูดจริงๆคนจีนก็ชอบน้องออมนะ แล้วก็ พอได้รู้จักยิ่งรู้จักน้องออมก็รู้ว่าเฮ้ยน้องออมจริงๆก็มีดีหลายอย่าง นะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปที่เอเคยทำไปเกี่ยวกับ เวลาน้องออมเล่นกิจกรรมในแฟนมีตอ่ะมันดูได้ถึงนิสัยของน้องหลายๆอย่างอ่ะแล้วคนจีนชอบ นะก็เดี๋ยวหาทางไปค่ะว่าน้องออมจะแทรกเข้าไปได้ตรงไหน นะก็เขาบอกเลยไงคะพี่หลิงกับน้องออมไม่ทิ้งกันอยู่แล้วแต่เดี๋ยวมันต้องดูจังหวะนะมันต้องดูจังหวะจากคนอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ตัวน้องออมต้องรีบพัฒนาตัวเองด้วย ภาษาจีนเป็นอะไรที่ต้องแล้วล่ะ นะเอาล่ะก็คลิปนี้จบลงตรงนี้ละกันก็ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมแสดงคอมเมนต์ความคิดเห็นกันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกท่านเช่นเดิมนะสุขภาพแข็งแรงค่ะขอบพระคุณที่รับชมค่ะ